ภายหลังความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งของสหภาพยุโรปต่อฝ่ายขวาจัดประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสประกาศยุบสภาทันทีและให้ทุกฝ่ายเตรียมพร้อมสู่การเลือกตั้งสภานิติบัญญัติชุดใหม่โดยนายมาครงประกาศผ่านแถลงการทางโทรทัศน์ทั่วประเทศว่าการเลือกตั้งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรอบแรกจะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ มิถุนายนและรอบที่สองในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมโดยนายมาครงตั้งข้อสังเกตต่อกลุ่มพรรคขวาจัดรวมถึงพรรคแนวร่วมแห่งชาติหรือ อาร์ เอ็น ที่ได้รับคะแนนเสียงจากประชาชนเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการเลือกตั้งสหภาพยุโรปในฝรั่งเศสว่าพรรคฝ่ายขวาจัดกำลังก้าวหน้าไปทุกที่ในทวีปนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ตนนั้นไม่สามารถยอมแพ้ได้พร้อมกล่าวว่าฝ่ายขวาจัดเป็นตัวแทนของความยากจนและการลดระดับฝรั่งเศส นอกจากนี้นายมาครงเคยเตือนเมื่อไม่นานมานี้ว่าความเจริญของสหภาพยุโรปเสี่ยงที่จะถูกขัดขวางจากการปรากฏตัวของกลุ่มขวาจัดในรัฐสภายุโรปจากการเลือกตั้งในช่วงสุดสัปดาห์โดยความพ่ายแพ้ของมาครงและพรรคสายกลางของเขากำลังสร้างแรงกระเพื่อมไปยังการลงคะแนนเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของฝรั่งเศสในปี สองพันยี่สิบเจ็ด อย่างไรก็ตามการยุบสภาในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อชาร์คซีรักประธานาธิบดีฝ่ายขวาในขณะนั้นกำหนดให้มีการเลือกตั้งสภานิติบัญญัติอย่างเร่งด่วนเพื่อสกัดคะแนนนิยมไม่ให้ฝ่ายซ้ายชนะเสียงข้างมาก